สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่เราคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 15ดับเกมแข่งรถบนมือถือนะ คือถ้าคุณอยากกำลังตามหาเกมในแข่งรถที่ภาพสวยอลังการก็นี่แล้วครับผม ซึ่งผมเนี่ยคือไม่อยากให้คุณต้องเสียเวลาเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะงั้นแต่ละเกมที่เอามาในคลิปนี้คือจะตั้งใจเลือกให้คุณเป็นอย่างมากเลยนะ ที่สำคัญในชื่อเกมไม่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยสามารถดูได้ช่องคอมเมนต์แล้วก็ผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ 15 Cars Lightning McQueen ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมรถแข่งแต่ว่าบอกว่าเนี่ยมือถือไม่แรงมากแต่ก็อยากได้เกมแนวคุณภาพเยี่ยมก็นี่แล้วครับผม ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี่คือความจำเนี่ยไม่ถึง 100 MB นะแค่ 50 กว่า MB เท่านั้นครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะ ต้องบอกว่าในเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมระพันด่านครับผม คือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแนวที่ไม่เก่งกราฟิกมากแต่ก็สนุกก็นี่เลยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมระพันด่านเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆด้วย ซึ่งยิ่งด่านสูงมากเท่าไหร่ก็จะมีความยากเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับผม แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่เล่นรูปแบบเดียวนะคือเราสามารถแข่งกับ AI ในเกมได้ด้วยครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ ไม่ต้องเชื่อเด็กเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 14 Art of Rally คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมรถแข่งแต่ว่าอยากได้เกมแนวภาพสวยแบบแนว relax มากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมแนวขับรถชิวๆมากกว่านะคือแน่นอนจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายสถานที่ให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลย ต้องบอกว่าเกมเนี่ยคือการขับเคลื่อนและการ drift ต่างๆเกมมันคือ smooth ไหลมากๆเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมในแข่งรถภาพสวยแต่ว่าไม่ได้เก่งกราฟิกมากขนาดนั้นก็นี่แล้วก็ผม จะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นมากๆเลยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อหน่อยนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 13 Drift Runner ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแข่งรถมากกว่า ก็นี่เลยผมเอาไปติดเครื่องได้เลย ซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยคือจะมีรถจากสนามแข่งเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วผม คือเราสามารถเลือกเล่นได้ตามชอบเลยนะ คือแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมในรถแข่งอยู่แล้ว แต่ว่าเกมนี้จะเน้นไปที่การ drift ครับผม คือถ้าคุณชอบความสะใจในการ drift ของเกมก็นี่เลยครับผม ซึ่งการ drift ของเกมเนี่ยคือเล่นเอามันมากๆเลยนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนว่าจะมีรถหลายคันให้คุณเนี่ยเลือกใช้เลยครับผม ถ้าเรายังไม่พอใจรถคันนั้นเนี่ยคือเราสามารถปรับแต่งตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยครับผม เราสามารถแต่งได้เลยนะ ต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมด คือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลย แต่คุณชอบในเกมแข่งรถหรือว่า drift รถเนี่ยหรือว่าชอบแต่งรถด้วยก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉนนะ เกมอันดับที่ 12 Derby Madness ก็ผม คือถ้าคุณอยากจะได้เกมรถแข่งมันๆมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นมันๆได้ก็ผม ซึ่งภายในเกมแน่นอนว่าจะมีรถแข่งหลายๆคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะ คือเราสามารถเล่นได้ตามใจชอบแล้วก็ผม ภายในเกมมันคือภาพค่อนข้างสวยด้วย คือสบายใจได้เกมนี้ แต่คุณบอกว่าเนี่ยก็อยากได้เกมรถแข่งแต่ว่าบางครั้งเน็ตมันไม่แรงใช่ไหมเกมนี้คือสบายใจได้แล้วก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะ เอาไปเล่นตอนไม่ไหนได้ก็ผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆเลยนะ ถ้าคุณชอบในเกมแข่งรถแบบมันๆก็นี่เลยครับผม คือเราสามารถชนคนอื่นได้แบบมันอลังการเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย เอาเล่นตอนไม่ไหนได้ก็ผม เกมอันดับที่ 11 Turbo Tornado คือถ้าคุณอยากกำลังตามหาเกมในแข่งรถที่ภาพสวยอลังการก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คือภาพสวยมากเลยนะ ซึ่งเกมคือแน่นอนจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วยนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือน่าสนใจมากเลย คือเกมนี่คือเป็นเกมแนว Open World ด้วย คือเราสามารถเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยเราจะอยู่ในเมืองนึงก็ผม คือเราสามารถขับรถเล่นได้นะ ไม่ต้องแข่งกับใครเลยก็ได้ แต่ว่า <laughs> ก็จะมีพวกตำรวจเนี่ยคนมาตามล่าเราด้วยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็หนีให้ได้อะไรอย่างงี้นะ คือถ้าคุณเนี่ยเป็นคนเบื่อง่ายแล้วก็ชอบเล่นเกมรถแข่งด้วยก็เอาเกมติดเครื่องไว้ได้แล้วผมเพราะเกมมันคือสนุกมากๆเลยนะ คือเราสามารถขับรถได้ไปตามเมืองได้ก็ผม ถ้าเราเจอเอเว่นในตามถนนก็เราก็สามารถเข้าร่วมได้เหมือนกันนะ คือถ้าคุณกำลังตามหาเกมรถแข่งที่เราสามารถเล่นในตอนออฟไลน์ได้ก็นี่เลยก็ผมที่เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะแล้วก็ภาพเนี่ยสวยมากเลยเหมาะคนขี้เบื่อด้วยก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 10 Need for Speed No Limits ก็ผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแข่งรถที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือมานานพอสมควรแล้วแต่ว่าเกมนี้ก็ยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆก็ผม ซึ่งภายในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันรถหลากหลายยี่ห้อให้เราเนี่ยเลือกเล่นมากๆเลยนะ ความเจ๋งเกมนี้คือภาพสวยจัดจ้านมากๆแล้วก็ผม แต่ต้องบอกว่าสำหรับใครจะเล่นเกมนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคแรงมากก็เล่นเกมนี้ได้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลาย challenge จะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆก็ผมต้องบอกว่าคือรถเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมเราสามารถเลือกรถในแบบที่เราต้องการได้ก็ผมซึ่งสำหรับใครชอบเล่นเกมในรถแข่งอยู่แล้วอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นนานๆได้ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมคือจะมีเล่นเยอะพอสมควรนะแน่นอนเราสามารถตกแต่งรถได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบแล้วผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 9 Racing Master ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวภาพสวยสมจริงแบบอลังการเลยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมเนี่ยคือมาจากค่ายยักษ์ใหญ่แล้วก็แต่ว่าในเกมนี้คือจะมีระบบครบเครื่องมากๆ คือจะมีลูกเล่นคือเยอะพอสมควรก็ผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือภาพสวยอลังการกันสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวภาพสวยสมจริงก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเกมแนวแข่งรถก็ผมคือเราสามารถแข่งเล่นกับคนอื่นได้นะคือจะมีหลากหลายด่านนะก็ผมความเจ๋งเกมนี้คือภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะสำหรับใครอยากได้เกมแนวรถแข่งที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็ smooth ลื่นไหลก็นี่เลยก็ผมแต่บอกในเกมคือจะมีรถให้เราเลือกเล่นคือเยอะมากๆก็ผมไม่ใช่แค่มีเยอะแต่ว่าเราสามารถปรับแต่งได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการเลย ความจำค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุ้มค่าที่จะเล่นก็ผมเพราะในเกมนี่คือภาพสวยมากๆเลยสำหรับใครอยากได้เกมในแข่งรถมันๆก็นี่เลยก็ผมจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลาย challenge ให้เราเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องไว้ได้เลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเล่นกับคนอื่นได้ก็ผม เกมอันดับที่ 8 w e b f r e d Mobile ก็ผม ถ้าพูดในเกมในแข่งรถก็นี่เป็นเกมแข่งรถมาใหม่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมที่แหวกแนวมากๆเลยนะ ปกติเราแข่งรถเนี่ยเราต้องเข้าเส้นชัยตามคนอื่นก็ผมใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้เราสามารถชนกับคนอื่นได้แบบมันอลังการเลยนะสำหรับใครผมเนี่ยแค่เข้าเส้นชัยยังไม่พออยากปะทะด้วยอะไรอย่างงี้ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นแบบมันๆได้เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือต้องบอกเราว่าเป็นเกมแนวที่เราต้องเสียเงินด้วยนะสำหรับใครอยากในเกมนี้ก็เตรียมเงินด้วยก็ผมแต่ต้องบอกว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นออฟไลน์ก็ได้ด้วยสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนไม่มีเน็ตก็นี่แล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมได้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่ 7 Mud Runner ก็ผม ถ้าใครบอกเนี่ยแข่งคนอื่นนะไม่เอาอยากได้เกมแนวไต่เขามากกว่าก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะสำหรับใครแบบว่าเนี่ยอยากขับลุยโคลนอยากขับลุยเขาก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งในเกมเนี่ยคือแน่นอนจะมีรถให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยแล้วผมจะมีหลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือรถหลากหลายอย่างเลยก็ผม ซึ่งเราสามารถขับลุยโคลนหรือว่าขับลุยป่าได้อะไรอย่างงี้คือจะมีหลากหลายด่านที่ท้าทายมากๆเลยนะ ต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยสมจริงก็ผมถ้าใครชอบในเกมมาไต่เขาหรือว่าอยากได้เกมมาขับรถลุยโคลนอยู่แล้วก็นี่เลยจะมีรถให้เราเล่นคือเยอะมากๆเลยนะมันมากๆแล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาเล่นตอนไม่ไหนได้นะ เกมอันดับที่ 6 Car X Street ก็ผมถ้าพูดในเกมแข่งรถก็ต้องมีเกมไปติดมาบ้างใช่ไหมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการมากๆเลยครับผมคือจะแปลกแหวกแนวมากคือน่าสนใจมากๆเลย คือในเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ก็ผม Open World ทีเดียวนะคือเราเข้ามาในแบบนี้คือแน่นอนเราสามารถขับไปไหนก็ได้ตามแบบตามใจที่เราต้องการแล้วก็ผมถึงแม้เราจะไม่แข่งกับใครเราก็สามารถขับรถเล่นได้นะซึ่งจะมีความสมจริงมากๆตรงที่ว่าเกมเนี่ยเราต้องเติมน้ำมันด้วย ถ้าเราขับรถเล่นอะไรอย่างงี้น้ำมันเราหมดเนี่ยเราสามารถแวะจอดปั๊มน้ำมันได้ก็ผมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยขับรถเล่นอยู่แล้วเราเห็นคนอื่นแข่งรถแต่เราก็สามารถร่วมแข่งได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยก็ผมแน่นอนเราสามารถเล่นคนเดียวก็มันก็ผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วยนะคือแน่นอนเราสามารถแต่งได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ผมคือภาพสมจริงมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอก็ผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่5 Asphalt 9ก็ผมมาแนวเกมอลังการงานสร้างกันบ้างนะ ซึ่งต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมในตำนานสุดคลาสสิกเลยก็ว่าได้ก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายภาคมากๆนะซึ่งแต่ละภาคที่ทำมาเนี่ยคืออลังการมากๆก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมภาค 9 คือแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ก็ผมถ้าใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแข่งรถที่มันอลังการก็นี่เลย ซึ่งแน่นอนเราสามารถเล่นคนอื่นได้นะคือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถรถของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ผมเจอรถที่ชอบไม่พอเราสามารถแต่งเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีเล่นเยอะและเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะ เกมอันดับที่ 4 Real Moto 2 ครับผมเนี่ยถ้าพูดในเกมแข่งรถก็ต้องเอาเกมรถมอเตอร์ไซค์มาบ้างใช่ไหมนี่บิ๊กไบค์เลยครับผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยจะได้เกมแข่งรถบิ๊กไบค์ก็นี่เลย ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถแข่งได้นะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆบอกว่าเนี่ยโอ้อย่าเล่นก็จริง แต่ว่านี่เป็นเกมออนไลน์หรือเปล่า หรือว่าเวลาไม่มีเน็ตจะทำยังไงเนี่ยสบายใจได้ครับผมเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะคือเน็ตกากขนาดไหนก็ไม่ต้องห่วงครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถเล่นแข่งได้ครับผมคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยแข่งมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีรถบิ๊กไบค์หลากหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วย ซึ่งเกมเนี่ยคือจะมีความสมจริงมากๆเลยนะ คือการขับโค้งการเข้าโค้งเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยทำได้ smooth ลื่นไหลมากๆครับผม ถ้าใครชอบในเกมแนวแข่งรถอยู่แล้วก็นี่เลยครับผม ติดเครื่องไว้ได้เลย เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่3 Cross ก็ผมถ้าใครบอกเนี่ยจะได้เกมแข่งรถก็จริงแต่ว่าอยากยิงคนอื่นด้วย <laughs> นี่นะครับผมซึ่งเกมเนี่ยคือจะมีความโหดแล้วก็ hardcore ขึ้นมากๆนะคือแน่นอนเกมเราสามารถขับรถได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบแล้วก็ผมแต่ว่าเราสามารถแต่งรถของเราได้แบบหลายรูปแบบแล้วผมคือติดอาวุธปืนอะไรอย่างนี้และเราสามารถนำรถที่เราแต่งเนี่ยออกไปยิงถล่มกับคนอื่นได้ก็ผมเป็นไงเจ๋งใช่ไหมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้ก็ผมคือเราสามารถแต่งได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบนะซึ่งแล้วก็ออกไปเจอคนอื่นก็ผมถ้าใครชอบในเกมในรถอยู่แล้วอยากได้เกมแนวที่มันอลังการก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้ด้วยคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลาย map ให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะลูกเล่นคือเยอะมากๆครับผมเราสามารถแต่งได้หลากหลายรูปแบบเลยตามแบบที่เราชอบแล้วครับผมเราสามารถแต่งได้คือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเสนอครับผมเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะ เกมอันดับที่2 Grid Autosport ครับผมนี่เป็นเกมที่อลังการมากๆในเกมนึงนะซึ่งต้องบอกว่าเดิมทีในเกมนั้นมาจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่ามาลงมือถือนี่คือก็ยังอลังการเหมือนเดิมเลยนะซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นมันได้ครับผมคือจะมีความสมจริงมากๆเลยซึ่งภายในเกมนี่คือจะมีภาพแล้วก็เสียงต่างๆเกิดทำมาได้อลังการมากๆครับผมแต่บอกในเกมนี่คือจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วยนะจะมีรถหลายรูปแบบแล้วก็ผมเลือกได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลาย challenge มากๆครับผมแต่ต้องบอกว่าเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยเกมไม่ต้องเสียเงินในการซื้อนะและความจำค่อนข้างเยอะครับผมแต่ว่ามันมากๆเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียไหนก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่1 Ace Racer ครับผมนี่เป็นเกมเผื่อรถที่มีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมในแข่งรถที่มีรถเยอะจะมีหลากหลายด่านมีรถเล่นเยอะๆก็นี่เด้อผมเล่นด่านได้ไม่เบื่อง่ายก็นี่เลยซึ่งในเกมเนี่ยเราสามารถเล่นแข่งคนอื่นได้ด้วยคือไม่ใช่แค่เกมแข่งรถธรรมดานะเพราะเกมนี้จะมีรถที่เราสามารถบินได้ด้วยครับผมซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยจะมี skill ติดตัวด้วยนะคือเราสามารถใช้ skill ได้ครับผมบางคันอาจจะบินได้บางคันเนี่ยอาจจะใช้เทอร์โบได้อะไรอย่างนี้แน่นอนเราสามารถเล่นได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยครับผมแน่นอนเกมเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ด้วยและเราสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นกับเราได้ด้วยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีเล่นเยอะแล้วจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆครับผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมที่มันมากๆเลยนะแล้วก็ภาพสวยมากด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ด้วยต้องเชิญไหนก็เล่นนะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคลิปยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมเพิ่มอยากได้เกมมากกว่านี้อีกก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะคือเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปต่อไปได้ก็ผมจะมีเกมนั้นอีกเพียบเลยให้เพื่อนๆหาได้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะ See you again my friend บ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ